สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องนะครับ Infinix รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Infinix Smart แปด นะครับ ตัวนี้เป็นแรมสามนะครับ รวมกันเป็นแล้วเป็นแรมหกนะครับต้องขออภัยเสียงมอไซค์นะครับหน่วยความจำภายในนะครับหกสิบสี่กิกก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็ราคาที่ขายทั่วไปก็ราคากลางๆก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่าก็แล้วแต่ช่วงเวลาตลาดนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ราคาที่ถูกนะครับ แรมสามบวกสามเป็นหกนะครับ อ่าทัชหน้าจอนี่เก้าสิบนะครับเก้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับ โอเค อ่าสเปคคร่าวๆนะครับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ Type C นะครับ แล้วก็กล้องสิบสามล้านนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยเป็นราคาที่ถูกมากแล้วครับ สองพัน กว่า เป็นราคาที่ถูกมากนะครับ เรามาลองแกะกันนะครับใหม่ๆยังไม่ได้แกะซีลนะครับ ผมเป็นการรีวิวแกะแบบ บ้านๆนะครับรีวิวแบบบ้านๆนะครับ บ้านนอกนี่แหละรีวิวเพราะว่าผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ความสามารถบางคนก็ต่างกันนะครับบางคนก็พูดเก่งลื่น แต่อย่างผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็พอรีวิวแกะกล่องบ้านๆให้ดูนะครับ โอเคแกะให้มันดูสวยๆนะครับ อ่าเรียบร้อย โอเคการแกะกล่องก็ประมาณนี้นะครับ มาดูข้างในว่ามีอะไรเอ่ยนะครับเห็นมาพร้อมๆกันนะครับแทนแทนโอเค หน้าจอ refresh rate ก็นี่นะครับเก้าสิบเฮิร์ตซ์ก็ถือว่าเร็วนะครับถือว่าเร็วเลยทีเดียวมาดูนะครับอ่าเรามาดูด้านหลังนะครับอืมมาดูซิเลื่อนออกมานะครับดูปึ๊บอ่าเดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะครับโอเคว้าวเดี๋ยวจะปิดอีมี่ไว้ก่อนนะครับนะครับสวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นแฟลชนะครับผมตรงนี้จะเป็นแฟลชแล้วก็กล้องสองตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นแฟลชแล้วก็กล้องสองตัวนะครับโอ้รูปร่างก็ถือว่าใช้ได้เป็นราคาที่ถูกมากนะครับสองพันหน่อยๆนะครับ บางนะครับอ่าโชว์ให้ดูบางนะครับ หน้าจอเป็นกล้องตรงกลางนะครับ โอเค วางไว้ก่อนนะครับ เรามาดูข้างในกันนะครับ ว่ามีเขาแถมอะไรให้มั่งนะครับ อ๋อ ข้างในก็มีเคสนะครับ เป็นเคสพลาสติกแข็งนะครับ เป็นเคสพลาสติกแข็งนะครับ ไม่มีหุ้มข้างนะครับ ครอบเอาแต่หัวกับท้ายนะครับ อันนี้ของแถมที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็ถือว่าไม่ เออ ไม่ ไม่นิ่มนะครับ มันจะแข็งนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ แล้วก็มีใบประกัน นะครับ แล้วก็มีหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จ แล้วก็มี สายชาร์จนะครับ มีสองอย่าง หูฟังไม่มีนะครับ ไม่มีหูฟังให้ด้วยนะครับผม อ่า เก็บไว้ก่อน ก็ในกล่องก็มีประมาณนี้ อ่า จากนั้นก็ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ก็ถือว่า เป็นที่ถูกแล้วก็น่าใช้นะครับสำหรับคนที่ ไม่ค่อยได้ใช้อะไรครับ เล่นเฟซเล่นไลน์โดยตรงนะครับ เนี่ยข้างในก็ประมาณนี้นะครับ มารีวิวแกะให้ดูนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ไล่ดูชัดๆเลยเดี๋ยว เชิบ ปิด เชิบอันนี้เป็นสี สีออกน้ำเงินเข้ม ออกโทนดำนะครับ ออกดำๆโทน ก็ถือว่าสวยนะครับ อ่าที่ถาดซิม อยู่ฝั่งซ้าย ลำโพงไม้ ลำโพงมีหนึ่งตัว แล้วก็ลำโพงข้างบนอีก นะครับ อ่า ถือว่าสวยเลยทีเดียว โอเคทีนี้เราก็มาเปิดเครื่องดูนะครับผม ปึ๊บกดแช่นะครับ โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาเปิดเร็วไหม นะครับ นี่ก็เป็นวิธีเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการเปิดใช้ เริ่มแรกนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ อ่า พอมาเราก็เลือกภาษานะครับพอมาถึงเราก็เลือกภาษานะครับ เลือกภาษา นี่ภาษาไทยนะครับแล้วก็ next ไปนะครับ แล้วก็ activate เป็นภาษาไทยนะครับเลือกความภูมิภาคประเทศภาษาไทยนะครับ ก็ถ้ายังไม่ใส่ซิมก็กดข้ามไปนะครับ บางคนก็ให้ใส่ซิมไปเลยนะครับ อ่าผมกดข้ามไปแล้วก็ผมก็ยังไม่ต่อ Wi-Fi นะครับผมจะข้ามไป อ่า จากนั้นก็ให้กดยอมรับนะครับ กดข้ามไป แล้วกดยอมรับนะครับเลื่อนขึ้นแล้วกดยอมรับนะครับอ่ายังไม่ตั้งรหัสนะครับข้ามไปนะครับ โอเคข้ามไปนะครับ แล้วก็ติ๊กเริ่มได้เลยนะครับตัวนี้เป็น เอ็ก โอ เอส สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่าน่าจะเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ โอเคสวยงามนะครับก็ธีมสวยงาม กล้องจะเป็นแบบ นี้นะครับแบบตรงกลางนะครับ ไม่ใช่แบบหยดน้ำนะครับ ก็สวยเลยทีเดียว อ่าเป็น Infinix Smart แปด นะครับตัวล่าสุดเลยเนี่ย เปิดตัวใหม่ๆเลยครับ อืมถือว่าสวยนะครับ เลื่อน โอเคสวย มาดูกล้องกันนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงกล้องสิบสามล้านนะครับกล้อง โอ้ถือว่าแจ่มนะครับแจ่มใช้ได้นะครับ อืม ถือว่าแจ่มนะครับ กล้องใช้ได้เลยสิบสามล้านกล้อง อ่า โอเค จะให้ดูกล้องหน้าเดี๋ยวดูหน้าตาผมหน่อยสิ อ่า ปึ๊บ อ่า กล้องหน้าก็ พอได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับรายละเอียดดีนะครับผม ไปดู ข้อมูลข้างในตั้งค่านะครับ ระบบ เปลี่ยนภาษา นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นราคาที่ย่อมเยานะครับ สองพัน ราคากลางอยู่นี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าราคาแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็เอามาแกะกล่องกันให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับอ่ามันก็ไม่ได้แถม Small Talk นะครับ ก็ถือว่าลื่นไหมผมลองเล่นแล้วก็จิ้มจิ้มปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนี่ก็พอได้นะครับแต่ยังไม่ได้เล่นพวก YouTube อะไรนะครับ แต่พูดถึงสเปคแรมสามนี่ก็มันก็ใช้ได้อยู่แล้วครับแล้วก็เพิ่มแรมพิเศษมาเป็นหกนะครับผมก็ทำให้ความเร็วได้เยอะขึ้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผมก็แบบเป็นคนรีวิวแบบบ้านๆนะครับไม่ได้ มีความรู้อะไรเยอะเกิดมาแกะกล่องให้ดูแล้วก็การเปิด อ่า คือไม่ได้เจาะลึกเหมือน เพื่อนๆช่องอื่นนะครับ ผมก็แบบคร่าวๆแบบบ้านๆนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเครื่อง วิธีอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ผมจะลงมาอีกนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะจะรีวิวอีกหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่า บางท่านเวลาเล่นก็เล่นไม่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะรีวิวการตั้งค่าตั้งตั้งรหัสอะไรพวกนี้ครับ จะให้ดูการตั้งภาษาภาษาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่ก็ เมนูอะไรมันมันก็ใหม่ๆนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องบ้านๆอินดี้ Thailand indy TV นะครับผม สวัสดีครับ